ขยี้ตาบ่อยดิมึงอะ
ไอ้เหี้ย ไม่ได้ไม่ได้
แต่มันเยอะขี้เกียจอ่าน
พี่เอ็มแล้วมัน
ขาดพลังว่ะ
เออ ฮะ
ไม่มีอะไรแหละ หลับเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่
เล่นเป็นก้าแบบลัดกิ้ง
แตก
ได้ไหมห่างเถอะ โหดจังอ่ะโหดจังอ่ะ
ปลาล่อปลาล่อปลาล่อซัดเลย
เฮ้ยโกรธเกินไปเป้า
พี่ดูพี่ดูมันไม่ใช่แค่นั้นมันไม่ใช่แค่นั้นนี่เป็นไงล่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมดดูดูดูครับ นี่เป็นไง
เห็นด้วย
ดูดิดูดิเขาวิ่งออนสายแล้ว โบ๊ะ
เวกเตอร์ ใน อ๋อไม่ใช่ว่ะ เออ แต่เต้นก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าแบบพี่ไม่ทำอะไรผิดแล้วแบบว่า
ทำไมปืนขาวจัง
ไอ้นี่โอ้ย
เข้าในแล้ว
เข้าในเลย
มาดูกันหน่อยฮัลโหล
อ๋อโคตรแม่น
ไม่ไป
Attackers have located a bomb. Attackers have dropped the bomb defuser.
Attack.